ถ้าคุณกำลังตัดสินใจในเรื่องของ Camry กันอยู่ครับ เอาแค่เฉพาะตัวท็อปเลยนะ เอาแค่ตัวของ 2.5 Hybrid Premium นะครับ แล้วก็หลัง Minor Change นะครับ ตัว Minor Change ก็จะเป็นตัว 2.5 Hybrid Premium Luxury นะถ้ากำลังเปรียบเทียบ 2 รุ่นนี้อยู่ เอ๊ะรุ่นไหนกันดีนะครับ ผมอยากได้ท็อปด้วยกันทั้งคู่มา เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ผมในคลิปนี้ผมขอเสนอตัวนะครับ 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปสุดนะโฉมนี้เป็นก่อน Minor Change นะครับผมน่าใช้ยังไงบ้างเอาหลักๆเลยออปชันฟังก์ชันต่างๆ ก็ให้มาครบกันหมดแล้วนะครับ วิธีดูในตัว ท็อปง่ายๆนะครับ ก็จะมีตัวตรงเสา A นะครับ ก็จะมีตัวของลำโพง JBL มาให้นะ ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ผมเดี๋ยวยังไง insert ใส่เข้าไปให้คุณผู้ชมดูนะครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของด้านหน้านะครับ ผมสวยงามเดิมๆนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าครบนะครับ คันนี้เป็นปี 2021 ด้วยก็ถือว่าได้ปีใหม่สดจริงๆนะครับ เดี๋ยวพามาดูรอบคันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะล้อเดิมนะครับจากตัวของโรงงานนะครับ ผมยาง BF Goodrich นะครับ ปี 2024 นี่ใช้งานได้อีกยาวๆ 20,000 โล 30,000 โลต้องมีนะครับ คันนี้มีตรวจสภาพนะครับจาก Blue Inspection นะครับ บริษัทตรวจรถชั้นนำนะครับจากญี่ปุ่นนะครับ คันนี้มีตรวจให้เรียบร้อยวางใจได้เลยคุณผู้ชมได้รถสวยคุณภาพดีเกรด 5 ดาวไปใช้แน่นอน ส่วนของด้านในนะครับ ก็เอกลักษณ์ของตัวแคมรี่อยู่แล้วภายนอกสีขาวนะครับคันนี้แล้วก็ภายในก็สีดำนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าเบาะเป่าลมนะนี่ครับมีเป่าลมมีให้ ส่วนของด้านท้ายนะครับ ก็สำหรับคุณผู้บริหารนะฮะแล้วก็คุณภรรยาใครที่เน้นอำนวยความสะดวกในทางด้านหลังก็จะได้ปรับโหมดตรงนี้ไปใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรับในเรื่องของเครื่องเสียงต่างๆนะครับ ปรับในเรื่องของวิทยุหรือแม้กระทั่งเปิดปิดตัวของม่านไฟฟ้า แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือในตัวของเบาะปรับเอนไม่สามารถปรับเอนได้นะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับมาด้านท้ายก็ยังเดิมๆนะครับเพลทแคมรี่เดิมอยู่ครบนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้นะครับนี่ครับกุญแจปลดล็อกปิดล็อกแล้วก็เปิดจากด้านท้ายได้ด้วยต่างหากนะครับผมปึ๊บ นี่นะ โช้คต่างๆดีเลยนะไม่มีโดดไม่มีเด้งนะครับ สวยงามเดิมกริบอุปกรณ์ด้านท้ายนะครับ ภายในก็มีให้ครบเลยนะ แม่แรงนะครับ แล้วก็ ในส่วนของยางอะไหล่นะผมเปิดให้ดู นะครับนี่คือไม่ได้สัมผัสพื้นเลยนะครับ วิธีดูก็คือตัวด้านข้างนะครับ ยังมีตัวของเส้นนะครับ ตัวของเส้นยางด้านหลังนี่อยู่นะโอ้โหสวยเดิมๆเลยครับอันนี้สวยสวยมากได้ปีใหม่ด้วย พร้อมใช้งาน มาเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมานั่งให้ดูทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทก่อนเนาะ ด้านหลังกันก่อนนะ ดูได้เลยนะครับว่าเรื่องของโหมดต่างๆ เรื่องการทำงานนะมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นะผมก็จะปรับตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับก็จะมีปุ่มม่านเนาะ ด้านท้ายม่านด้านหลังนะครับ ขึ้นตามปกติเอาไว้แบบเวลาขับรถนะและแดดบางทีมันลงทางด้านหลังเราก็สามารถกดเปิดกดปิดได้นะครับอุณหภูมิแอร์ต่างๆก็สามารถเลือกได้จากตรงนี้นะเบาะก็ยังใช้งานได้ตามปกติเลยครับปรับเอนปรับนอนได้นะครับ สวยสวยดูดี feel ผู้บริหารไหม feel นั้นเลยนะ ไปเดี๋ยวไปดูหลังพวงมาลัยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะน่าใช้นะ ดาวคุณทีก้าวขาซ้ายขึ้นรถนะครับเพื่อความเป็นมงคลนะไม่เกี่ยวกัน นะครับ wireless charge มีให้นะพร้อมสับนะครับระบบกรองอากาศ nanoe พวงมาลัยก็จะเป็นตัวของ multifunction มาให้นะครับเตือนก่อนการชนแล้วก็ในเรื่องของ blind spot ด้านข้างนะครับผมแล้วก็ด้านขวาปรับโหมดนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นเรื่องของพวกวิทยุต่างๆนะครับแล้วก็เรียกดูข้อมูลต่างๆเฮ้ย โอเคว่ะโอเคนะครับดูดีเดี๋ยวลองเปิด สรุปดูหน่อยนะครับว่าใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่าใครที่ชอบ feel นี้นะ 2.5 นะ นี่ โอ้โหหลังคาสวยๆนะเปิดมาเจอไฟหกเหลี่ยมรังผึ้งของเราโดดเด่นเลยนะฮะตัวนี้ แต่ช่วงนี้ถ้าอยู่ในเมืองไทยเอาแค่ประมาณนี้พอ เอาแค่เปิดแบบ feel กลางคืนแล้วก็เผื่อเวลาไปเที่ยวนะครับสวยงามน่าใช้ครับเดี๋ยวไปดูหลังห้องเครื่องกันหน่อยครับว่าสภาพเป็นยังไงเนาะคุณผู้ชมจะได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูในท้ายคลิปครับว่าเฮ้ยทำไมรุ่นนี้ถึงน่าใช้ครับสำหรับตัว 2.5 Hybrid Premium ตัวท็อปในโฉมก่อน Minor Change ครับ ฝากระโปรงนะก็จะมีตัวโช้คอยู่ ใช้งานได้ตามปกติฝากระโปรงเดิมนะครับแล้วก็ตัว สติ๊กเกอร์ต่างๆมีมาให้ครบนะ เครื่องยนต์ทำงานตามปกตินะครับเครื่อง 2.5 ใช้งานดีขับดีขับสนุกแล้วก็เน้นในเรื่องของความประหยัดด้วยครับแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนต่างๆนี่ก็ยังเดิมๆนิ่มๆนิ่มนะไม่มีแบบความกรอบเลยครับ ดูดีมากดูดีมากคันนี้ สภาพสวยเกรด A ครับและที่สำคัญคันนี้ราคาเพียงแค่ 869,000 บาทครับสำหรับตัวท็อปสุดปี 2021 นะครับกับ Camry 2.5 Hybrid Premium นะครับถ้าลองให้เปรียบเทียบเปรียบมวยกันเลยนะกับในตัวรุ่นเดียวกันนะเป็นหลัง Minor Change แล้วนี่ผมว่าราคาแตะหลักล้านเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครนะครับผมชอบในเรื่องของรูปโฉมแล้วก็ไม่ติดในเรื่องของงบประมาณผมแนะนำว่าเป็นตัว Minor Change ได้เลยนะครับหรือว่าถ้าใครมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณสักเล็กน้อยแต่อยากได้ออปชั่นแบบตัวท็อปมือหนึ่งออกห้างในราคาเท่ากันแล้วก็ผมว่าตัวนี้ใช่สำหรับคุณเลยครับผมติดต่อมา 0804648888 และ 0804948888 ครับที่ออกัสรถมือ2 Camry ผมมีให้คุณครบทุกรุ่นเลยนะครับไล่มาตั้งแต่โฉม 2.0G นะครับแล้วก็ตัวของ 2.5 Hybrid 2.5 Hybrid Premium ตัว Minor Change นะครับก็จะมีตั้งแต่ 2.5 Sport 2.5 Premium 2.5 HEV Premium 2.5 HEV Premium Luxury ครบครันแบบนี้ทักมานะครับ ใครรักแคมรี่ติดต่อมาที่ออกัสไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้แม็กออกัสรถมือสองลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านครับ